แล้วนะเอ้ยนะลาภูนะโมมีสัพพพุทธานังตันหังกะโลมีทังกะโลมหายาสุ สารนังกะโลโลกายโตทีปังกะโลสุทินกะโลโกนท่านโยชนะปะมุโค มังกะโลปุริสาสะโกโนเทโรรัตเทวัฏโนโสเพโทปุณณาสัมปันโนพุทโธวิปัสสี แล้วจารูปโมกุกุสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโม สีเอ่ยสีสีอริยเมไตโยคุณพุทโธธัมโมปะสังโฆปะสังฆาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทพระเจ้าทั้งหลายในแสนกุลจักรวาลเวลานี้ข้าขอน้อมนมัสการ เจตบุตรนายผ่านผู้พาทานพาธรรมผู้พาลำปินกรอน สาธุเด้อท่านปัญจสิงขอนพญาแทนพญาทอน เวลานี้ขอถวายคำก่อนจงมาราบเอาพร เอ้ยข้าน้อยไว้ โอ้ยละน้อน้อ พระคุณเอ๋ย เอาละเนาะพี่น้องมันก็ธรรมดาดีพี่น้องแนวว่าลำบ่ลองต้องมีการเกี่ยวข้องไปถึงฝ่ายคุณครูณบาทนี้ก็จะได้กล่าวเรื่องไปถึงฝ่ายคุณครูมันเป็นของธรรมดาดอกแห่งการลำฟอนหันหนึ่งจังว่าสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วกลมกราบวันทาคุณละบิดามารดาตลอดทั้งคู่บาให้ทานมาความกังคุณพุทโธธโมตังสังขังวังต่อขอนั่นละขอปนุ่มแถมเท่าสามเงาห่มโพนายเอ้ยนายรัตนะไตโกโพใหญ่ใบหนาขอชันตีขอถวายวันทากับสุริมีสาสารทุนดื้อเทวบุตรทั้งหากไปเทวดาทั้งสี่ธรณีนาคนามกะนางน้อยเมฆลาท่านนี่พระอินทร์อยู่ฝ่าให้ลิงลำและเห็นวันนี้กิจจำเปลี่ยนเจ้าเก่าเตือนเชิญออกขอย่อมือขึ้นยืนตรงคงทีแล้วเด้อพอตั้งสติเที่ยงมั่นประนมนิ้วใส่เสียนนะทุกสิ่งเพียนขอนอมนบวันท่าเชิญเทวาอาหักลุ่มถึงเมืองฟ้าเชิญหมอหนทางหาหมอหาทางแปดขอให้มาแวดล้อมระวังข้ายานนี้โดยนั้นละโดยนั้นละโดยเฉพาะมือนี้มีงานด่วนจวนไหลคนตาใหญ่พุ่งพันผู้จากกันไปแล้วยินแววเสียงขึ้นผู้ลานลำริมหลวง แววเสียงขึ้นผู้ลานลำลีบลวงดวงนั่นละดวงวิญญาณทุกท่านในหันเฝ้าตาอุมาสาธุเด้อคุณนี้พระพุทธให้สถิตอยู่หน้าพระธรรมท่านอยู่ทางหลังคุณพระทรงมาบังแวดระวังขัวสายเสินพนาไลเจ้าจัดขบวนรีบด่วนแล้วเด้อพอพระอิศวรพำพร้อมพระนมน้อมเป่าตื่นในวันนี้ธุระจังเอิญเชิญท่านสยานหอขอนั่นละขอให้มาดูแลแก่ผู้หลานวันนี้ วันนี้ปัญจสิงครเจ้าเนาสวรรค์นั่นให้ลำศิลนั่นละศิลปะการลำท่านประสิทธิ์ประสาทให้พระพรใดแต่สวรรค์นะนึกแนวใดขอให้ใดจังสันเพกากันท่านการให้ทรงยานลงมาเบื้องล่างวันนี้อยู่เวทีขอว่าให้ยืนวอนฟอนแอวให้มีไหวมีแววแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปหาตึงหนึ่งสองออกปิ่นแสงลูกมองใส่ดินพินสีล้ำขึ้นมีคนถือสาลือยอยองให้นั่นล่ะเสียงหองหานหาว่าสาวก่อนย้อนใส่แค้นยาไก่วาดเป่าแค้นยาไก่วาดเป่าจังหวะเข่ากองกัน เอาละนอพี่น้อง10 นิ้วอันคอลอแคแลของหมอลำวัชระขอน้อมนมัสการพระเถรานุเถระทุกๆรูปผู้เป็นสงฆ์พอกำนันพอผู้ใหญ่พอผู้ซอยเบิดสุขูสุคนนั่นละน้อพี่น้องแล้วก็อีพ่ออีแม่ผู้ดังฟังลำอยู่นี่ขออนุญาตบาดคำเด้อพ่อเด้อแม่เด้อหมอลำอยู่เหนือหัวพ่อเหนือหัวแม่ใหญ่เป็นบาปเป็นกรรมมามือนี้พี่น้องในรูปแบบหมอลำกรประยุกต์คันสิฟังเพลงบักฮาวบักซืนนั่นให้ขอนำมาลำแม่ยิ่งหมอลำผู้ชายนี่สิเว้าให้ฟังหมอเว้ากับหมอรองมือนี่มาสองคนบาดนี้มาจังสีแล้วมาพ่อหน้าเจอต่างสีแล้วจักสิเอาความไหนมาเว้าให้อีพ่ออีแม่เฮาฟังมาลำบ้านน้องโน่บ่แม่น10 กิจเทียละบ่อีแม่มีแต่ความเก่าอยู่นี่พี่น้องก็บ่เปิดจักเทียละวะเนาะพี่น้องเนาะฟังความเก่ากะสร้างหัวมันถอมันจีบ่ได้เบิดดอก แต่หมอลำก็ยังลืม ผู้ขากะห่างเวทีมาโดนแล้วเมื่อนี้ขอออกตัวไว้ซะก่อนเด้ออีพ่ออีแม่เด้อสิเว้าความขี้ลายให้ฟัง ไปตัดเสียตัดส่ง ถ้าตั้งต่อมาลำบ้านน้องโน่กะคักเด้ออีพ่ออีแม่บาดนี้มือก่อนไปลำขอนแก่นไปลือเกือบไปขอนแก่นพุ่นบาดนี้ได้หายืมหมอแค้นบาดนี้บ่แม่นเกือบเจ้าของโอ้ยบ่เป็นตาคักน้อพี่น้องจังว่ามามือนี้คือจังว่าละน้อพี่น้องเพิ่นว่า10 ปีลำเพิ่นว่า20 ปีลำจังเห็นกันเทื่อหนึ่งบาทาเข้าขึ้นเราจังเห็นเจ้า เถื่อหาละยาม อีพ่ออีแม่เอ้ยจังว่า10 ปีลำเพิ่นว่า20 ปีลำจังเห็นกวางมายามมังดีกะจังพอโอ้ยหายกะจังหายเห็น เพิ่นว่า10 ปีลำเพิ่นว่า20 ปีลำจังเห็นแมงละงำมายามกุ้งจีฝอยเนาหลายปีแล้วละหมู่เจ้าหมอลำน้อยบ่ได้มา นี่ละเนาะหมอลำอ้อมใจ บ่แม่นสิ2 ปี 3 ปีอยู่บ่ได้พ้อกัน ตั๋วเพิ่นก็ได้ดอกว่าท่านหัวตะพ้อกันเมื่อวานนี่ก็ตั๋วเพิ่นก็ได้ดอกว่าบ่ทันได้พ้อกันโดนนี่ล่ะมาพ้อกันจังสี่เพราะบ่พ้อกันโดนอีหลีละแม่ผู้ขาก็ไปเหตุงานยากนำเด็กน้อย เลี้ยงลูกก็เจ้าทำงานเป็นคู่เลี้ยงเด็กน้อย แอวนี่กับผู้หนึ่งแอวนี่กับผู้หนึ่ง จักว่าหากจักว่าไทยเมียนอยู่เบิดมือเบิดเว้นก็เลยได้ห่างล้ำนั่นล่ะพี่น้องบ้านนี้เฮียก็ไหลซะซะในบ้านมันพี่น้องพันเย็นช่วยๆอยู่ข้างล่าง พี่น้องเอ้ยมันเป็นธรรมดาดอกเนาะพี่น้องโอ้ยไทยแขกเอ้ยหาพัดลมมาให้เจ้าภาพในเด้อบ้านเนี่ย นี่ล่ะพี่น้องเพื่อนจะว่าจังสีเปรียบประมาไว้ว่าเอียนอยู่ในตุ่มเดมาลำอ้อมใจเอ้ยเพื่อนว่าเอียนอยู่ในตุ่มปลาเข็งอยู่ในน้ำสมปลากามพันอยู่เลาะหัวหน้าไฟปนปลาพันอยู่ถ้วยใบเฟืองไฟนกเอียงมันกินมากโพให้อ้ายนกเต็นหัวใสมันกินน้ำขี้อ้อยคุณพ่อคุณแม่ขันมาฟังลำจังสีแล้วก็ดีฟังหมอลำวัชระฟังหมอลำอ้อมใจจังสีก็ดีเปรียบประมาไว้ว่าฟังเบาซ้ำหน่อยสาวซ้ำหน่อยเสียงยังดีองตรงห้วยคำห้องกะจังได้เห็นฟานบาดหามานไหลขังผัวเจ้าหนีกะเจ้ามาเห็นทีหมอลำอ้อมใจเอ้ยขอโทษเด้อลาแต่ป่าเข่งเจ้าบ่ทันตีป่าอีเล็กซี่อายบ่คุณโอ้ยบุญอายนั่นบ่เถิง เพิ่นว่าอายและน้องมันบ่เห็นกันพวกจิโกเพิ่นกินน้ำตลาดตัวอีแม่พวกนักปราชญ์หากินน้ำวิชาบัดนี้เพิ่นจะว่าจังซี่น้อพี่น้องจังได้พอพบกันมื้อนี้บุญหอดยอดเกี่ยวคือจังเบาจังว่าละละนี่ละอดสะแงนกินคาตังขิงเด้อพี่น้องเด้ออดสะแงนกินลิงตังกะไตอดฟังวัชราคนผู้หายคำพ่อผู้เพิ่น ให้ดี มื้อนี้ลำบ่ดนในอีแม่ชั่วโมงเดียวผู้ใดลุกหนีเมียเดี๋ยวนี้ บ่เต็มอิ่มนั่งซะก่อนเด้อแม่เด้อ คือลำหน่อยแท้ติคันอยากให้ลำหลายๆกะติบเด้อแม่เด้อ คันมากไปก็ติบกะบอกมากกับผู้ แต่ว่าขันหมอลำเห็นบอกมากกับผู้แล้วกะสิบ่ได้ลำให้ฟังกะสินั่งเขียวมากให้เบิงบัดนี้พี่น้องเพิ่นจะว่าจังสี่โอ้ยแม่งก็มาหลายแท่นอบานเนี่ย มาเป็นหางเครื่องหมอลำแท่นอบานนี่ นี่ล่ะเห็นกันบ่แม่นเห็นหน่อยเทื่อละล่ะอีพ่ออีแม่คุณพี่ธนาวุฒิกับพี่นางพี่สะใภ้จักซื้อบางใดดอยลืมแล้วล่ะ พี่แอมบ่ฮือโอ้ย เฮาลืมอีหลี เพิ่นไปหาเพิ่นไปจ้าง เอิ้นน้องเอิ้นนุงเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาซอยการซอยงาน บุญน้อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญสลองศาลาบุญปั่นเขากีบุญผีกินน้ำพีธนาวุฒิไปเอิ้นมาเบิด เสียวุฒิของเฮาใจดีใจสปอร์ตย่านหมอลำบ่มาไปจำไว้ตั้งว่า20,000พุ่นอีแม่มื้อนี้ก็ใช้อีก3แม่เป็น50,000ได้มื้อเนี่ย สาธุคันบ่มีเพิ่นคันบ่มีคุณพีธนาวุฒิกับพี่นางพี่สะใภ้ก็บ่มีมือนี้ดอกน้อเอิ้นน้องเอิ้นนุ่งหมอลำดีก็หมอลำวัชระก็บ่อึดบ่อยากไปลำใสตะกี้เขากะซาวาละแม่คันมาบ้านน้องโน่จังสี่มันสิเป็นซาวาฮือสิเป็นชีวีฮือสิเป็นโซโวก็บ่ฮู้จักดอกอีพ่ออีแม่เอ้ยนี่ละน้อพี่น้องขอความสุขถูกทวนหน้าสถาทานจงฟังดีในมือนี้ไผลักหนีเป็นนอนผู้นั่งทนในบุญ ลอน โดนโดนมาจังเจอพ่อเห็นกันเพียงดามเถืออย่าหนีมือก่อนข่อยโอ้ยข่อยมวนน้ำแม่งเมาได้บ้านนี้ บุ้ย อย่าหนีเมื่อก่อนข่อยแม่นคมบ้างไอ้ข่อยกืนขอความสุขจงลาบลื่นเกิดแก่พวกไทยเฮาผู้เอาตนออกมาฟังแวดระวังเวียนล้อมผู้เพื่อนผอมไก่อ้วนผู้เจ็บปิ่นในหายป่วยผู้อยากรวยไก่ซื้อเลขทายผู้เพิ่นเท่าให้นุ่มคืน โอ้ยอีแม่ข่อยสาธุว่าสันยกมือขึ้นพร้อมสาธุเด้อแม่เด้อไผผู้ทุกโศกสะอื้นเนี่ยเจ้าตื่นเด้อสดใสผู้นอนไหลขอให้มีคนปลูกผู้ทุกข์จนให้รวยแบ่งผู้อึดแห่งเพียลายแข็งขาแข็งคอ สะเดือผู้เพิ่นเตี้ยหม้อต่อขอให้เจ้านั้นจงสูงผู้เพิ่นมีผ้าละยุงให้มีถาดทาสาพวกชาวนาสนุกดำพวกค้าขายมีคนซื้อพวกเจ้ามือสนุกเจ๊งพวกผู้แทงสนุกถือผู้ปากคือกะให้เว้าผู้เมาเราอย่าย่างเสียผู้บ่งามย่ำเพิ่นเอขอให้คองละอองตาผู้เพิ่นสวยโสภาให้ตื่มสวยพันเท่าผู้ว่าท่านมีเจ้าเหงาหัวใจให้ได้คู่สะเดือผู้เพิ่นมีอยู่แล้วขอให้มันดอกอยู่ยืนท่านผู้ฟังลำเอ่ยผู้ใดมักเว้าพื้น หมอลำอ้อมใจเจ้ามาเว้าพื้นบ่ โอ้ยข่อยมักพี่น้องบ้านน้องโน่บ่มีผู้เว้าพื้นกันดอกผู้ใดมักเว้าพื้นคนอื่นเป็นประจำอย่าอึดคำนินทาให้เลื่อนไหลปันตูมเกียงสายหรือยิ่งหรือห้างไม้หรือสายใดไรคู่ราชการทุกหมู่พอกำนันผู้ใหญ่บ้านขอให้เจ้าจงเจริญอีพ่ออีแม่มานั่งฟังลำแล้วจังสี่ก็ดีขั้นเจ้าขึ้นไปบ้านนอนล้มหัวลงไปปีกายนี้บอก84ขั้นปีนี้กะสิบอก94สาธุเด้อขอให้ออกอีหลีขั้นบอกวันนี้ปีหน้าออกแน่นอน สมพร เอาไปในจะบอกกับพี่กับน้องล่องเครื่องล่องไม้ใส่กันก่อนล่ะ เตรียมฟ้อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ฟ้อนเป็นหนอนได้บัดเนี่ย มือนี้ก็จะได้ท่าฟ้อนมายี่ดอกอีแม่ท่าปัดแม่งเมามือเนี่ย ฟ้อนมาแม่มา อีแม่คอยอ่ะ หมอลำมูจะได้จะไปอยู่น้ำเพลินเบิดมือเบิดเว้นโอ้ยเนาะ ฟ้อนพี่น้องฟ้อนสาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่ธรณีนาคน้ำนางน้อยเมขลาจงน้ำคุ้มน้ำเลี้ยมมุยพออีแม่บ้านน้องโน่ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขหายจากโรคโรคข้าพญาตีสุอันสุยางเด้อผู้ใดฟ้อนไก่ถือเลขสามโตกงกงเด้อแม่เด้อผู้ใดบ่ฟ้อนไก่ถือตัวเดียวผู้ตบมือไก่ถือสองโต มันเนี่ยมันกับปีกหลุดตกละ
คนเข้าปาก
ว่ามันสิล่ำได้บ่ละอีแม่แนวนี่ ยับมาพี่หมอแค้น สร้างหัวมันต่อมันเกิดรุ่นเฮาดอกแม่งเมาอ่ะ เอาหันนี้สากลนอละนาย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 บันล้านใหญ่เด้อละแม่ละคำก่อนคำก่อนไปตอนละเติมตามเหลืองละพอเดียงหัวก่อไปรอฟังไม่เดียงหัวก่อรอฟังบันไม่บันไม่เช่าไทยพี่น้องพี่น้องละฟังบันบอลเดินโดยนั่นแล้วนั่นนาได้ยินหยังได้ยินวอนวอนวอน วอนวอนวอนละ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 วอนวอนห้องวอนห้องกองสนันดึงบ่าว่าโยพาดแวดระวังเด้อละแม่ละเวยวิ่งละมีวิ่งวอนวายแม่วนไว้บ่แม่ตองตกจากต้นนาจากตัวมาล้มโยนคนพี่หัวหันปิวปิวปิวเวินลงดินยินละเสียงสาดมันออดออดอละแม่ละเสียงอ้อพี่ท้องออละเอเอียงง้อยควันสอนครูสอนครูมีครูโอ้โหว่านอนรวมไตผากินมากว่ากินมากคากาสาหบมากมันผูหุ่มนอนนางนอนนางลมพาไปเหือห้วยเต็มผืนละแมงอื่นละแมงยาแมงอย่างเหม็นเน่านวลเลยน้องเอ้ย เอาหันนี่มากระเบากำเบาเดือพนังล้นควันนะโดนก็บาเลี้ยงมวนบอลหล่อมังมิงอ้อบอมมังเมยมีฝูงนางนี้นางนี้ห้ามให้ถึงให้โอให้นั้นละให้ปิ่นให้ย่อยให้ย่อยจะเป็นละย่อยแอบแยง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 ว่าละหยอดหยอดหยอดสิลงลอมอยู่ป่า ฝนสิดีบ่นี่แม่ ดีก็อย่าดีมือนี้เด้อฝน สาดว่าขอให้หัวแต่ได้ล่ำเที่ยเดียวนึงได้ปีเนี่ย เอาหันนี่พ่อวานแล้ววานแล้วนรญาตื่นกาหาผลทางเที่ยวทางเที่ยวค่อยขึ้นเมื่อบานมองเห็นตังเดลาแม่ละไปดัวไปดัวพี่ลานดูลาเดือลาลอลาพี่ลานไล่ลานลองว่าจะลานเลยลอดผมเมาผมเมาก็เลยมุมวางดอนวันวันห้องอื่นสั่งน้ำหลังวันวันห้องอื่นสั่งน้ำหลังนอละยุงท้องอ่อนเดียววงวันไอ้นออกวันไอ้ขนิ่งหลังวันแม่วันแม่เห็นแต่ฟ้ากำแหล่แฟนไออยู่สาย ขอจองสี่ห้องหัวใจขอจองสี่ห้องหัวใจโทดวงไม่ให้จะว่าอย่างไรเจ็บอกเจ็บใจไม่ได้เห็นของนาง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 เห็นร่างมันคงสุขใจเห็นร่างคงสุขใจถ้าเห็นส่วนข้างในถ้าหากจะตายก็ขอให้ตายอยู่ที่บนอกนางบอกข้างบ่ทิ้งบ่ดินบอกข้างบ่ทิ้งบ่ดินถ้ามือทั้งตีนในมันแข็งเกเดกินดีกินดีกินดีละกินดีกินดีละกินดีกินดีละกินดีคือคุยบักเล่ตายย้อนแขนกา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 สิสาวฝ่าแม่นสันลือเบานานสูนนาบ่คนลือน้องนาสู่นาบ่คนลือน้องนาสิเอาราคาเท่าใดว่าสิหาเงินมาแต่งดองน้องแต่งดองน้องแต่งดองน้องมวนบ่อีแม่ บุ้ยจะได้จะนั่งปานฟ้าปานฟังพระเทศแท่บ้านเนี่ย มาฟ้อนให้ลูกเบิ่งในไปหยัง นี่ล่ะพี่น้องคือศิลปะวัฒนธรรมอีสานของเฮาตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่โบราณสมัยตะกี้ก็มีลำกับแค่น้อยพออีแม่น้อจังประยุกต์ขึ้นมาใส่พินใส่กองจังเอิญหมอลำก่อนประยุกต์หรือเขาเอิญว่าหมอลำคูเนาะพี่น้องเนาะเอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน บ่ฟ้อนกระตบมือไปนำ อย่านางเฮ็ดเซเวเด้อแม่เด้อมันคือคนบ่ถือเลข อีแม่ข่อยมาละบานนี่มาแม่มาสาธุสาธุเด้อแม่เด้อสาธุโอ้ยทั้งผู้งามทั้งใจดีเอาเงินซะก่อนละ มาหาเงินกะคักละมือนี่บ่ได้มาหาแนวมอนดอกอีแม่เอ้ย ฟ้อนแม่ฟ้อนยกแขนขึ้นข้างหนึ่งอายุยืน10 ปี ยกแขนขึ้นสองข้างอายุยืน100 ปีเหลือจากหันกระสร้างหัวมันต่อเนาะแม่เนาะ จังที่เราไปท่วงพระล่มเพิ่นเลยอวยมาให้ ดีแล้วล่ะอีแม่ดีแล้ว เอาหันนี่กันฟังเอาตอนเอาตอนละฟังก่อนกะสิว่าพัฒนาต่อไทยต่อไทยกะใหญ่เรื่องต้อมไปไผบ้านใดไก่โอเชิญมามีหลักการแม่นภาษาว่ามาเลยแม่ให้หมอลำแก่แปรก่อนบอนว่าก็เลยขาบ่มมามบ่มมละไปหน้าบ่เป็นฟังดูแม่ฟังว่าละสีเน้นเห็นบอนตามหลักว่าลงไปมันกะกะเนี่ยละจริงจนแจ้งสีแสดงหัวคอไปพอคนได้จือถือเป็นลักยืดมันพันไผ่ไกลไปฮอดเลิกได้อุตมะย่ำดีฮอดเลิกได้อุตมะย่ำดีถือกำดาวลูกีนี่มีพระไก่ความกังผ้าสมหวังนวลเนื้อนวลละเมียเก่าแฟนเพื่อนไปเที่ยวเพิ่นข้างหน้าข้างหน้าจะมัวสายังใบตกแต่งได้ไก่พองปั้นสีออกลินลาผ้าที่แข่งกันแล้วกลมเกียงยินแต่เสียงแคนเจ้าแคนเจ้าลงก่อนไล่ยาวสาวหมอลำให้เจ้าให้เจ้าอย่ามาน้องยังเดินว่าแล้วเอิญกูพี่มอแคนว่าแล้วเอิญกูพี่มอแคน N L N L N L อละอละแออย่างเสมียงคนเข้าไปในไผ่กลางป่ากลางป่ากระทะกันทานทาทาทาเสียงเจ้ายาวมาน้องยาชาขายางเลี้ยวไว้มาใน มันหอนอยู่ดอนเสือหายหัวใจไว้ตนเต้นนะตนเต้นสะเออตนกลสันนะกลสันอย่าล้ำพันแต่เกี่ยวแต่เกี่ยวเดี๋ยวสาวยางทา จะพึ่งเกี่ยวแต่เขาเมาแมงเมาอยู่ ใต้ละหมอแค้นมานี่ เอาบันนี้ยาวอีกเจ้าก่อนจะบอกกับพี่กับน้องอีกจักน้อยจังให้หมอลำอ้อมใจขึ้นมา นักดนตรียิ้มเด้อ บ่ยิ้มบ่ใจคาโต้ได้มือนี่ มุ้ยแม่ไปหยังจะมาฟ้อนจ้อมใช้ตะหมอเข่าแท้แม่ ยับป้าพี่แน่ให้ลูกชายเห็นแน่หวัดดีครับขอบคุณครับโอ้ยมาเที่ยวใดก็เป็นสาวไปหนาเนาะอีแม่ข่อยแม่ ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่เด้อ เจ้าท่านมา20 บาทให้เดี๋ยวขึ้นไป2 ล้าน2 ล้านก็ได้ดอกเนาะ แม่มึงบาทนี่เสียหมอแค้นมาคือผาแงง ตรงเอาผาอันแมงเมาแต่นอกบาทเนี่ย เอาฟอนแม่ฟอนฟอนเอาบุญผู้ใดฟอนผู้นั้นถือเลข3ตัวกงตรงผู้ใดปบมือได้2ตัวผู้ใดนั่งอยู่ซื้อได้ตัวเดียว ลาใหญ่เอาเงิน ทั้งหลาทั้งใหญ่ล้นต่อ เอาฮันนี่ฮันนี่พ่อเมื่อสูดิโยภายโยภายกินไงเด่นแกตาเว้นนั้นละบะแดเดียงคอยเพียงก่อยบะใช้ดันดงเดินวาละยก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 ยังเยินยังเยินเอินสังลงตากันลันยาเมียขวัญอยู่นี่เด้อน้องสิได้แย่งคนห้องเก่าหลวงกัตมาชั่วรายาหาดยางใหญ่ไก่ห่วยหอมหิวหน่อยนึงนั่นละว่าเดี๋ยวข้างนั้นน้อยนึงนั่นละว่าเดี๋ยวข้างนี้ทวนที่ดีจานบอละบวนดูละลัดทวนไปไว้ลิ้วดงด้วยนั่นละไปเที่ยวหินก่อนดงด้วยนี่ละไปเที่ยวหินก่อนหินก่อนสูงชันหลานโง่นวลเลยน้องเอ้ย เอาฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ไปสูงชันลานโง่มีบอนโง่เงือบงำเป็นทำตามสู่ไม่หยาปบงบงมตามบุงสายผาสักกุณาแนวนกอยู่เน่าในหันนาได้หลายวันกันนี่เป็นนานลำมาเอาแล้วด้วยแม่คอยบานนี่โว้ย เอาฮันนี่ฮันนี่ได้หลายวันกันนี่แม่นนานลำมานานลำมาใจลำบากกูใดยินเข้ากันนี่แม่ละเฮียงคู่หมเฮียงกูว่ากูเขาวันพรมีกาหอกและกันจอนกาจอนละวิ่งและละแลนตินละเฮาไปเห็นละสักกายุงกะแย่งตุกหอบการถึงยานลังบอนนั้น เป็นพันล้านก็จะห้อยมันเล่นละสูงสั้นสั่นพาผลปานลากันนี่แม่นละมากไม่ มากไม่ละมีถ่วนศูนย์แนวมีทั้งกุกดอกแก้วเกียงเวอร์นาวหวานมีนาวตาลลำไย ลำไยเหืองเหืองเป็นปุ่มสักคูนามาหุ่มมาหุ่มผสมแซวสับจอดอย่างนี้เนาะจอดเจ็ดนอนละเป็นมองปานะฮะ เอาเตยลง ทุกคนที่มาในงานพี่น้องที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างถิ่นแดนไกลต่างคนต่างถิ่นแดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีโอบอ้อมอาลีเป็นพี่น้องกันโอบอ้อมอาลีเป็นพี่น้องกันนะสำคัญในงานวันนี้สำคัญในงานวันนี้ทุกท่านสุขีพี่น้องมวนบอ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 ขอเสียงผู้มักมวนหน่อยเร็ว อุ้ยน้อยอีแม่คอยมวนไปจังสี่นะแม่เด้อ สำคัญในงานวันนี้ทุกท่านสุขีพี่น้องมวนซืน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 เด้อมวนซืนมวนซืนมวนซืนงานของเฮาสำเร็จลำลืนไปใดนั้นพอสอยกันโอ้ยนั้นลันนานวันวันนี้นาลันนานวันวันนี้นาจะเป็นศรัทธาให้ใจกวางเจ้าเป็นศรัทธาให้ใจกวางใจกวางใจกวางให้ใจกว้าง ลาสาวคำนางลาพี่เอ๋ยนวลน้องสาวคำนางเบอร์ที่ลำมาทั้งสั่นละผู้หันลงมาจันทางลองลองก็พี่ทำยังบ่อนแล้วว่าการเตยแม่ละจนมาหันเลี้ยวเห็นหน้าขาวมาคือกันดาดก็อยากหวานลูกไปลูกขอบคุณครับโอ้ยวันสิบ่ให้ลูกชายเนาะ ยังเช้าหนึ่งคือสิแม่นหมอแค้นนี่แหละล่ะ บัดนี้กะกูบอกว่าอย่ารับตาเป่าแค้นเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อพอเด้อให้ได้ขึ้นไปลอยล้านพันล้านออกจากบ้านเนี่ยจะล้มคุ้มค่ำยังไปต่ำคุ้มเงินมังมีเงินล้านเด้อพอเด้อ โอ้ยอ่อนซ่อนแม่งเมาดิ ลาสาวพี่นางลาสาวคำนางลาพี่เอ๋ยนวลน้องสาวคำนางเบิดที่ลำทางสั้นละผู้หันลงมาจันทางลองลองก็พี่ทำยังบ่อนแล้วว่าการเตยแม่ละชนมาเบิดยาข้าเจ้าเบิดหวานเช่นกล่องละอีปองก็ใส่ใจใช้คิดเด้อละแม่ละอยากได้เมื่อไว้เจ้าหอมนอนย่านบ่จริงจังว่าสีชมพูจังว่าย่านคือตอกมัดกาดำนาแล้วเหยียบใส่ตุ่มย่านบ่จริงจังว่าสีชมพูเจ้าจังว่าย่านคือตอกมัดกาดำนาแล้วเหยียบใส่ตุ่มคันละสมคำเบาขันเอานั่นเจ้านำนำมานำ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 ซอไอ้ซอดอกลำที่จำได้แน่บ่นอบ่ได้น้องชาตินี้สิตายเป็นงูเห่า อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่สะใภ้นี่แหละเจ้าภาพใหญ่เด้อพี่นี่เด้อไหวงามๆเด้อ มาเอาเงินละ ซุ่มทั้งหลังอย่าพึ่งรอรอบดึก ย่านบ่จริงจังว่าบ่จริง จังว่าสีส้มผู้ขันเจ้าจังว่าย่านคือตอกมัดกาดำนาแล้วเหยียบเสตุมขันละสมคำเบาขันเอานั่นเจ้านำนำมานำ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 ซอไอ้ซอดอกลำที่จำได้แน่บ่นอบ่ได้น้องชาตินี้สิตายเป็นงูเห่าไปเกี่ยวอยู่เสาชานบ่ได้เจ้าชาตินี้สิตายเป็นงูทำทานไปเกี่ยวอยู่เสากีบ่ได้น้องกะชีเอาพี่บ่ได้พี่กะชีเอาน้องชีทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งน้องให้มันกลมเด้อนะแม่นลองของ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 เด้อในห้องความสานีนั้นละนานวลนวลนาละนานวลนวลนา80 ปีกับบ่ไล่ลืมเจ้าเก่า10 ปีกับบ่ไล่ลืมได้เป็นเมียไผกะชิน้ำไปอยู่เป็นสู่ไผกะชิน้ำไปมางเป็นแม่ห่างกะชิน้ำไปเมียนน้ำวนน้ำเวียนจนได้น้ำวนน้ำเวียนโอ้ยจนได้จนได้จนได้โอ้ยจนได้ อาบานี่ขันเวลาจักน้อย